มาดูงานขุดหินนะครับ ตั้งแต่ทับแมคโครมาเพิ่งเห็นหินดานที่แข็ง ก็รอบนี้ครับ เพิ่งขุดลงได้สี่เมตรเองนะครับ เจอดินดานแล้วครับ ว่าจะขุดเก้าเมตรนะครับ มันจะได้ถึงเก้าเมตรไหม ไม่รู้ครับ แต่ก็ต้องลองดูครับ โอ้ มีน้ำออกเลยครับ เพื่อนๆถ้ารู้ตอบหน่อยนะครับ คอมเมนต์มาก็ได้ครับว่า มันจะ ขุดลึกได้ถึงเก้าเมตรไหมครับ แต่ตอนนี้ได้สี่เมตรแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อแล้วครับ ไว้ดูกันคลิปหน้าครับ